สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยมาศึกษาเรียนรู้ ไปด้วยกันนะครับในเรื่องของแผนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งแผนการดำเนินงาน เนี่ยคืออะไร นะครับแล้วก็มีกระบวนการมีขั้นตอนในการจัดทำแผนดำเนินงานยังไงนะครับมีระเบียบกฎหมายฉบับใดเกี่ยวข้องบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของแผนการดำเนินงานเนี่ยนะครับก็มีระเบียบที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2548 นะครับซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันก็คือถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2561 ซึ่งเป็นฉบับปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่นะครับ ผมจะทำคลิปนี้ตรงกับวันที่ 29 สิงหาคม 2568 เราไปดูในคำนิยามความหมายของแผนการดำเนินงานตามระเบียบฉบับนี้กันก่อนนะครับ นิยามความหมายนะครับแผนการดำเนินงานเนี่ยเขาหมายความว่าแผนการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่แสดงถึงรายละเอียดแผนงาน โครงการพัฒนาและกิจกรรมที่ดำเนินการจริงทั้งหมดในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณนั้น อธิบายเพิ่มเติมนะครับก็หมายความว่าเป็นแผนปีนะครับเป็นแผนที่เขาใช้ปฏิบัติงานจริงในปีงบประมาณของท้องถิ่นนะครับก็คือโครงการกิจกรรมที่จะทำจริงที่จะพัฒนาจริงทั้งหมดในปีนั้นเลยนั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำความเข้าใจคำนิยามแล้วเนี่ยเรามาดู ขั้นตอนการจัดทำตามระเบียบข้อ 26 เขากำหนดขั้นตอนการจัดทำแผนการดำเนินงานเอาไว้ดังนี้ ในวงเล็บที่1นะครับก็คือ ให้คณะกรรมการสนับสนุนการจัดทำแผนรวบรวมแผนงานโครงการ การพัฒนาของท้องถิ่น จากส่วนราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและก็หน่วยงานอื่นๆนะครับที่จะดำเนินการในพื้นที่ของท้องถิ่นในพื้นที่ของอบต.ของเทศบาลนั้นๆนะครับแล้วนำเอาข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับมาจัดทำร่างแผนการดำเนินงาน เสร็จแล้วพอจัดทำร่างแผนแล้วให้เสนอคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่น ขั้นตอนที่2นะครับคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นจัดทำ พิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน พิจารณาร่างแผนที่คณะกรรมการสนับสนุนได้จัดทำแล้วเสนอนะครับ เมื่อคณะกรรมการพัฒนาพิจารณาร่างแผนดำเนินงานแล้ว ก็ให้เสนอผู้บริหารท้องถิ่นก็คือเสนอท่านนายกท้องถิ่นแต่ละประเภทนะครับแล้วก็ประกาศแผนการดำเนินงานให้ประกาศเป็นแผนการดำเนินงาน ทั้งนี้นะครับการปิดประกาศแผนการดำเนินงานเนี่ยให้ปิดประกาศภายใน15วันนับแต่วันที่ประกาศ นะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับทราบ แล้วต้องปิดประกาศไว้อย่างน้อยเนี่ย30 วัน นะเพราะฉะนั้นแผนดำเนินงานเนี่ยไม่ต้องนำเสนอต่อประชาคม ไม่ต้องเข้าประชุมสภาท้องถิ่นนะครับ เมื่อคณะกรรมการพัฒนาท้องถิ่นพิจารณาร่างแผนดำเนินงานที่ คณะกรรมการสนับสนุนได้ จัดทำร่างแล้วเนี่ย เสนอผู้บริหารท้องถิ่นพิจารณาประกาศใช้เป็นแผนดำเนินงานของเทศบาลของอบต.ได้เลย นะครับ โดยจะต้องปิดประกาศไว้ให้ประชาชนรับได้ทราบด้วยไม่น้อยกว่า 30 วัน และในระเบียบข้อ 27 กำหนดว่าแผนการดำเนินงานเนี่ยให้จัดทำให้แล้วเสร็จ นะภายใน 30 วัน นับแต่วันที่ประกาศใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณรายจ่ายประจำปีประกาศใช้เมื่อไหร่แผนการดำเนินงานต้องจัดทำให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนะครับหรือหลังจากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประกาศใช้ หรืองบประมาณจากเงินสะสม หรือได้รับแจ้งแผนงาน โครงการจากหน่วยงานราชการส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานอื่นที่ต้องดำเนินการในพื้นที่ของท้องถิ่นในปีงบประมาณ นั้นๆนะครับ การขยาย การจัดทำและการแก้ไขแผนการดำเนินงานให้เป็นอำนาจของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ คือ ความหมายและขั้นตอนการดำเนินการในเรื่องของการจัดทำแผนการดำเนินงาน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ